เร็วไม่ได้
ได้ มันสามารถทำความเร็วได้เท่าไหร่ก็ได้เต็มที่ตามสบาย ผมปั่นตามหลังคุณก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวก็เนี่ยไปทางขวานี่ก็มี ของทีม Abu Dhabi สโมสร Abu Dhabi มาซ้อมเด็กๆมา
สายแข่งเหมือนกัน
ใช่ อันนี้ก็คนที่มายืมจักรยานเนี่ยเขาปล่อยมาทางนี้ แถวยาวมาก โอเค <coughs> จักรยานเร็วอยู่ชิดซ้ายช้าหยุดมุมขวาตามปกติ เอาแล้วโอเคไปกันครับ นี่ มาแล้ว ปั่นจากรูเวส เริ่มทำงานแล้ว อย่าปั่นเร็ว เธอ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย أهلا كيف حالك؟ ครับกี่รอบแล้วครับ
ปั่นไปแล้ว 3 รอบ
โอ้โห3 รอบแล้ว เราเพิ่งเข้ามารอบแรก
Heart rate ปรี๊ด เดี๋ยวขอ cool down ก่อน
มา นี่นะครับ แวะพักตรงหัวมุม ใต้โรงแรมยาส แต่ว่าในความเป็นจริง การหยุดถ่ายรูปเป็นข้ออ้าง ความเป็นจริงก็คือหายใจไม่ทันแล้ว
หายใจไม่ทันครับ
ดูเลยเขาปั่นกันหน่อย โอ้ อันนี้ก็เราอยู่ตรงหัวมุม ตรงโรงแรมยาส ด้านโน้นก็เป็นมารีนายาสมารีนาที่จอดเรือ ยอชต์ ด้านหลังนี้ก็เป็นอัฒจันทร์นั่งดูการแข่งฟอร์มูล่าวัน แต่ปีนี้ฟอร์มูล่าวันไม่จัด เพราะว่าโคโรนา ในช่วงที่แข่งฟอร์มูล่าวันหรือว่าในช่วง ที่มีการปั่นจักรยาน แขกที่มาพักโรงแรมนี้ก็จะมองเห็นเพราะว่าเป็นห้องกระจก แล้วก็เดี๋ยวลู่ของการปั่นลู่ของฟอร์มูล่าวัน ก็จะไปลอดตรงล็อบบี้ที่เป็นกระจกเดี๋ยวซูมให้ดู ซูมไม่ได้แล้ว ตรงเนี้ยอันนี้ก็จะไปลอดตรงนี้ นะครับก็จะมีนักปั่นเป็นกลุ่มๆมาเรื่อยๆ กลุ่มนี้ก็เป็นทีมสโมสร Abu Dhabi ไซคลิง มาเรื่อยๆ บรรยากาศดี ความปลอดภัยสูงมีรถ ambulance มีรถกอล์ฟ ก็จะมีจักรยานให้ยืมปั่น ประมาณ500คัน โหกลุ่มใหญ่มาด้านโน้นเดี๋ยวเราค่อยรอไปเอากลุ่มโน้นมั้ง นี่นะครับแขกพิเศษวันนี้ มาจาก มีสปอนเซอร์เต็มตัวเลยมาทั้ง Amazon Cafe มี PTT Group มี Performa
นี่ครับประเทศไทยครับ
ประเทศไทยมีธงชาติไทยสปอนเซอร์เพียบ หาแรงมาจากรูเวสวันนี้หายใจแทบไม่ทัน เป็นอีกมุมหนึ่ง ใต้ล็อบบี้ของโรงแรมยัส เนี่ยตรงนี้เราก็ลอดมีลู่ลอดเข้าไปเนี่ย ด้านโน้นก็ Yas Marina ที่จอดเรือ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยกลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่มาแล้วโอ้โห สุดยอด กลุ่มนี้ใหญ่มาก โอ้โห เดี๋ยว remaining time มีเวลาเหลือให้เราปั่นในสนามนี้อีก2 ชั่วโมงครึ่ง จนถึง4 ทุ่ม นี่ไงป้าย Yas Marina Yas Marina Circuit สนามแข่งฟอร์มูล่าวัน ระดับโลกเลยนะเนี่ย แล้วก็ในช่วงวันอังคารกับวันอาทิตย์เนี่ยเขาเปิด ให้นักปั่นได้มาปั่น ให้คนได้มาเดินมาวิ่งออกกำลังกายฟรี ทุกอย่างฟรี เจอแล้วครับ นักปั่นไทยใน UAE อีกหนึ่งเจ้าอีกหนึ่งราย นะครับไอ้สมชาติ ปั่นเร็วมากเดี๋ยวนี้ไล่ไม่ทัน เดี๋ยวนี้ไล่ไม่ค่อยทันแล้ว ต้องปั่นช้าแบบนี้พอจะไล่ทันหน่อย ปั่นจริงๆเนี่ยโหไล่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวนี้ นี่มาแล้วนะรอง
สวัสดีครับพี่
นี่ไง Cannondale Cannondale รอบที่เพิ่งจะรอบที่6เอง
หมดแรง หมดแรงมันดี้แล้วครับ
เออ